ขอโทษท่านนายกด้วยนะครับอ่า
นี่มาแล้วอ่ะมาแล้วครับนี่
โทษเขาโทษเขา
นะครับเดี๋ยวมาดูว่า
กันบ่โทษเขาเดี๋ยวถึงมาอย่างน้ำโทษศพอีก
นะลายนี้นี่ไม่ได้มาเพราะว่าเพื่อนชวนนะเออ
ถ้าเบอร์ตัวเองเนี่ยให้โทรเข้าได้
นะครับ สักลายนี้ไม่ได้มาเพราะว่าเพื่อนชวนนะครับมาจากใจล้วนๆนี่ เอออ่านะครับ นะ มีสร้อยคอทองคำมาซะด้วยนะครับ นะเส้นบักใหญ่หนึ่งนะครับจะดูซิว่า
เอาขอบคุณ
นะครับจะเอาเส้นนี้วาง
ผู้ที่เก็บรางวัลได้นะครับคือโทรศัพท์
เดิมพันเลยไหม เออ
คนมารับเขาโทรเข้าแล้วแสดงว่าเครื่องของเขาจริง
นะจะเอา จะเอาเส้นนี้วางเลยไหม ไอ้
นะครับให้ไปครับให้ไป
เออมา มาเลยนะครับมาเลย นี่แหละครับ นี่ สำหรับผู้ต่อสู้ก็นะครับมีลายเหมือนกันครับนี่มีปลุกของด้วยปลุกมีปลุกแล้วมีปลุกของแล้ว
ปราบเซียนมีรางวัลไหม เขามาสี่พันห้าแล้ว มีหรือไม่มีเขามาส่งตัวละ มามามา
นี่ครับ ไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อย
มีก็มาส่งครับเดี๋ยวจะเพิ่งปล่อยกรรมการอุ้ย เศรษฐกิจดีครับ อ่า สามยกนะครับตกลงกันพี่เลี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งปล่อยสามยกนะ
โอ้โอ้
สามยกนะ สามน้ำเงินสามโอเค ไปกับหนึ่งหมื่นบาท
มา ว่ากันไปกับหนึ่งหมื่นคู่นี้
หนึ่งหมื่นบาทครับ
ไม่มีใครยอมใครแน่ๆ
คู่นี้ จัดไปสี่คู่เงินรางวัลไปกับห้าหมื่นแล้ว
ไม่มีใครยอมใครแน่ๆมา มาเช็คยางก่อนเลย
นี่คู่ที่สี่ครับดู
เช็คยางก่อนเลยว่ายังไง
หนึ่งหมื่นบาทครับมวยคู่นี้ดู
เช็คยางสักก่อน
นี่คือคู่มวยประเภทเล่นยากครับแต่เล่นเดิมพันทุกคู่
เอา นี่แหละครับแดงแต่ว่าใส่นวมสีเดียวกันมาดิ
ไม่ต้องสืบประวัติครับ ไม่มีฟอร์มหลังครับ
อ๋อมีมีมีแถบแดงอยู่
ชอบเล่นเลยครับ
มีแถบแดงอยู่
แดงปราบเซียน
นี่แหละครับ
น้ำเงินไก่แก้ว
นะ ถ้าไม่เก่งจริง
ไม่มีประวัติ
นะครับลายไม่เยอะขนาดนี้
ให้สืบครับ
นี่แหละฮะมา
เราสนับสนุนเยาวชนครับห่างไกลยาเสพติด
มาเลย มาเลย
นี่คือนักมวยที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งแล้ว
มาเลยอย่าดัดหลังอย่าดัดหลังผิดกติกา
หันกลับมาเอาดีทางด้านกีฬามวยครับ
มา ว่ากันใหม่
นี่ถือว่าทีมงานคนจัดเอาเยาวชนมาชกครับ ห่างไกลยาเสพติดเอาทำได้ทำลูกสามยกเคยดูมวยวันไหมลูกสามยกนอกได้สามแสนห้า
นี่แหละครับจังหวะฝีมือครับน้ำเงิน
ทำเลยลูกทำทำ อันนี้นอกได้หนึ่งหมื่นเอาทำเอา
ส่วนแดงนี่บูดุเดือดแน่นอนเช็คยาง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 สักหน่อยเช็คยางสักหน่อย
จัดไปจัดไป
มา
มา
เอ้ยนี่แหละครับเช็คยางอีกแล้ว
เราไม่สืบประวัติครับ
วางไหนว่าจังไหนยางยางเอายาง
ชอบแดงเล่นแดงชอบเงินเล่นน้ำเงินครับทำออก
ยาง หล่อดอกมาหรือเปล่า
ออกอย่ากลัว
หล่อดอกมาหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนมาจากศูนย์หมาดๆโอ้ย
อย่ากลัวออกอาวุธ อ่าออกเลยออกเลย
แดงแกเช็คอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ออกอาวุธนี่แหละครับน้ำเงินขอเช็คบ้างนี่แกออกสเต็ป
อ่า อ่า
สเต็ปโยกแกไม่ธรรมดา แล้วแต่ว่าหมัดเอ้ยมา
ได้ใจแล้วได้ใจแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลย
ได้ใจคนชมแล้วที
มาดิ ก็มาดิ
่
นี่แหละครับนี่แดงแกยิ้มเลย โอ้ไม่ใช่ยิ้มครับแกฟันยางแกมันใหญ่ <laughs> ฟันยางแกมันใหญ่แกไม่ได้ยิ้ม มา เอ้ยมานะครับแดงนี่ได้สูงกว่าประมาณห้าเซน นะครับน้ำเงินนี่บอกว่าใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วบอได้ยันบอได้ยันมาเลยนี่แหละครับโอ้ยเตะขวาหลุดเดินนะครับฟรีคิกกลับมา
ไปครับทำไป
บัดนี้ฉันที่หงายทองเลยบัดนี้ <laughs> มา มาดิ กรรมการบอกว่าทำอะไรกันไม่ได้แยกไปก่อนแยกไปก่อน แยกก่อนแยกก่อนดูหน้าดูตาตอนนี้นะครับ นะ แดงแก นะครับตีหน้ายักษ์ใส่เลย ส่วนน้ำเงินนี่อาศัยนะโยกหลอกนี่แหละครับนี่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 ดูฝีมือแก ดูสายตาแก ดูฝีมือ ดูจังหวะแกนี่แหละครับเตะขวามาดึงหลบซะด้วยสายตาดีนี่แหละครับแกเช็คยางเอาโดนแล้วโดนหมัด โดนหมัดว่าไงโอ้ย แกลงเอวครับ อ่า มาหมดยกที่หนึ่ง
หมดยกครับโอ้ย ให้น้ำให้น้ำ เอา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 
<laughs> เป็นได เป็นได
ให้น้ำครับ
เดี๋ยวก็รู้ ระฆังยกที่สองมาแล้วนะนี่แหละครับเป่าปากทั้งคู่ <laughs> เป่าปากทั้งคู่นะครับแต่ว่าดูอาวุธยกที่สองว่า
หนึ่งหมื่นบาทจะไปที่ไหนครับจะไปที่แดงหรือน้ำเงิน
ของใครจะหนักหน่วงเข้าเป้ามากกว่ากัน นี่แหละครับ นะ นักมวยซ้อมในใจ <laughs> นะครับ นะนักมวยซ้อมในใจมานะน้ำเงินยังไม่ออกจากมุมเลยพี่เลี้ยง พี่เลี้ยง นะครับมา มาออกจากมุมแล้ว <laughs> มา ยกที่สองมาเลย
ยกที่สองเริ่มครับ ดูครับ ปราบเซียนไก่แก้ว
แดงปราบเซียนน้ำเงินไก่แก้ว
แดงปราบเซียนน้ำมันไก่แก้ว
นี่แหละครับมา ยกสองมาแล้ว
ปราบเซียนเข้าหา
ปราบเซียนต้องบอกว่าเซียนมาจากไหนค่อยปราบมาหมดแล้วนะ
ชก
วันนี้จะมาปราบไก่ซะหน่อย
ชกได้ชกเลยไม่ต้องขู่เขา ทำได้ทำครับ
วันนี้ขอปราบไก่
ทำได้ทำ
ตีหน้ายักษ์
ทำได้ทำครับ
แล้วก็โอ้ยปราบเซียนว่าไง
ขู่ไม่มีคะแนนออกอาวุธเปิดได้คะแนน
นะไก่แก้วเตะตัดขามาเช็คยางเหมือนกัน
ทำไงครับออกออกอาวุธ
นะแกเดินดีๆแกยางแกเติมมาดีหรือเปล่า
สามยกนะลูกสามยก
นี่แหละครับ ปราบเซียน
หนึ่งหมื่นครับมวยคู่นี้เชิญครับ
ปราบเซียน ไก่แก้วน้ำเงินไก่แก้ว
เราชกหาคนชนะครับ
แดงปราบเซียน
เราไม่ได้ชกหาคนเต้นสว ออกอาวุธครับออกอาวุธ
ไม่รู้ นะโอ้ยนี่ไม่ต่อยกันนะตีกรรมการบอกมามาตีกันแน่ตีกันแน่ยกสองแล้วยกสองแล้วเออ
การบอกมันชกนะ ชกครับชก
มา
อย่างนี้ก็ไม่ชนะกันแล้วถ้าไม่ชก
มา
ออกอาวุธครับ
นะปราบเซียนเดินเข้าหาไก่แก้วก็รอจังหวะสอง
ออกอาวุธใกล้ๆ
นะตามแผนตามแผนมาสั่นพี่เลี้ยงติวออกมาแบบนี้
โอ้ย
อยู่ที่
มูเจ้ามาตีกันหรือมาเต้นกัน
อยู่ที่ อยู่ที่
ตีได้ไหมออก
เอ้ยนี่แหละครับ
ตีมันเถอะ
นี่ปราบเซียนได้แข้งขวาหมัดขวาเตะขวาต่อยขวาเอ้ยเตะขวาไก่แก้วว่าไงไก่จิกแม่ไก่จิกแม่ไก่จิกแม่
เออมันบอกออกอาวุธกับตีมันหมดออกไม่ใช่นี่หรอก เออ ทำไปทำไปออก ก้าวออก น้ำเงินอย่ารับอย่างเดียวมันเจ็บออกเร็ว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 
ไก่จิกแม่ ไม่งั้น จะโดนปราบนะไก่นะ
ออกดิ ออกดิ
ไม่ออกอาวุธไก่จะโดนปราบนะ
ออก
เออ ปราบเซียนวันนี้ขอมาปราบไก่มาเลย
ถ้าคนก้าวออกอาวุธจะชนะ
อ้าว
เลือกเอา
นะ
ระหว่างเต้นกับออกอาวุธ
นะเข้ามาประมาณเดี๋ยวโดนน้ำเงินมาตีพี่พี่ก้องฟ้า
เลือกเอา ถ้าออกอาวุธชนะเต้นไม่ชนะนะออก
มา มาเลย
ออก
มาเลย มาเลยของใครนี่แหละเขาของใคร
ออกเร็วออก
แข้งของใคร
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
โอ้ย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 ขาอ่อนขาอ่อนปราบเซียนขาอ่อนไอ้แกแกหลอกหรือเปล่าแกขุดบ่อล่อปลาหรือเปล่าทำท่าขาอ่อนนะครับให้ไก่แก้วกระโดดเข้าไปจิก
ทีเดียวไม่เห็น หมดยก
หมดยกที่สองก่อนจ้อย
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยนี่แหละครับดูพี่เลี้ยง
อันไปน้ำรถแท้นะมันก็แลนต่ำกันต่ำกัน
นะ นะครับเอา เอาน้ำให้กินก่อนเอาน้ำให้กินก่อนค่อยสอนเอาเกือบขึ้นมาทางพี่
มาต้อยขึ้นเทียคิกจัก คิกจักคิกจักถอยหน้าสามเก้าถอยหลังสามเก้า
เออ มา อิ้ว มา
แล้วต้องออกอาวุธ
น่าจะเป็นคุณภรรยาครับมาที่มุม
อ่าอย่าไปเต้นมากมันไม่ชนะ
มาที่มุมของเจ้าปราบเซียนน่าจะเป็นคุณภรรยาครับหน้าตาน่ารักเข้ามาให้กำลังใจ
คู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อม
นะครับ
นะครับ
นะถ้าไม่ใช่นี่
เสือกุ้งสองดอกจิก
หงายท้องนี่ถ้าไม่ใช่หงายท้องถ้าไม่ใช่หงายท้อง
เจ้าชายราตรี ต่อเสนาเมือง
แต่น่าจะใช่นะน่าจะใช่
ผู้ชิงล็อก
นี่แหละครับ
สิทธิผู้หลวงกับเพชรแสนคม
นอกจากน้ำแล้วยาดมต้องเข้า
ล่ม โพล่มเสียนเตรียมตัวนะครับเป็นคู่เปิดงานและมีรางวัลมาส่งนะครับ
นอกจากน้ำ นะครับที่จะต้องให้แล้วนี่ ยาดมก็ต้องให้ด้วย
มีรางวัลมาส่งให้ทาง
มา นะครับ
ทีมงานของเสียกุ้งส่งมาที่หนึ่งหมื่นครับเสียกุ้ง
มาดูทางไก่แก้วบ้าง ไก่แก้ว โอ้พี่เลี้ยงหลายแท้ไก่แก้ว ไก่แก้วพี่เลี้ยงหลายแท้ มา มาดูหน้าดูหน้าไก่แก้วนี้ยังธรรมดานี่หรือว่าแกจะนะครับออกมาเดินยกนี้เดี๋ยวดูว่าแผนของพี่เลี้ยงจะว่ายังไง แผนพี่เลี้ยงจะให้อะไรมาบ้างพี่พี่
พี่เลี้ยงลงครับลงลงลงพี่ครับลงนะครับลงเลย
พี่ มา มา
เป็นหน้าที่ของนักมวย
นี่แหละครับสอกเลยสอกเลยว่าท่าน
ยกที่สามยกสุดท้าย
นี่ นะครับนะพี่เลี้ยงสั่งมาให้เดินจับ
ไม่มียกสี่ยกห้านะลูก ยกสุดท้ายแล้ว
คู่นี้ต่อยกันสามยก
ถ้าไม่ชก ก็ไม่มียกที่ห้ายกที่สี่ยกที่ห้าแล้วจบที่ยกนี้
มายกสุดท้ายยกที่สามมา
ถ้าอยากชนะต้องออกอาวุธ
ว่ากันเลย
อยากชนะต้องออกอาวุธถ้าไม่ออกอาวุธแพ้เลย
แดง ปราบเซียนน้ำเงินไก่แก้วยกนี้ออกมาไก่แก้วเดินหาไก่จิกเซียน
ตามเอา อยากชนะต้องออกอาวุธ
ไก่จิก ไก่จิกแล้วไก่จิกแล้ว ไก่เดินจิกแล้วเพราะว่าไก่รับมาสองยกโอ้ยโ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 ย เอาแล้วเว้ยนี่แหละครับไก่บอกว่า นะยกนี้
ทำไม่ทำทำไม่ทำ
ไก่ขอ ยกนี้ไก่ขอมา
ทำไม่ทำ
ยกนี้เป็นของไก่ ยกนี้เป็นของไก่มาเลยมาเลยเดินใส่แบบไม่หยุดเดินใส่ไม่หยุดปราบเซียนว่าไงหายใจทันไหม หายใจทันไหมกับกระจับหยุดกระจับหลุด
เนี่ยขอเวลานอกกระจับรุนกระจับรุน
กระจับหลุดนี่กระจับหลุดกระจับหลุด
จับกันก่อน
นี่
อ๋อพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
นี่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 
พี่เลี้ยงก็ไม่เอาครับ
<laughs> นี่แหละครับ
ครับหมด
นี่ มา มา
อย่าขึ้นบนเวที
มา มาเลย
พี่เลี้ยงอย่าอย่ามาสอนนักมวยบนเวที
นะครับผูกกระจับ มา
อ่าร้องร้องบอกได้แต่ว่าอย่าขึ้นมาบอก
นี่ สู้ สู้นี่นี่เป็นไดเป็นได <laughs> นี่ นี่ มา
ยกสุดท้ายมีเวลาแค่ยกนี้ยกเดียว
กระจับเสร็จเรียบร้อย มา ว่ายังไง
ใครออกอาวุธชนะเลย
หายใจทางปาก อ้าวยกสุดท้าย
ถ้าใครเต้นก็แพ้เลย
นะ นาทีสุดท้าย
เลือกเอา
ว่ายังไง
ระหว่างแพ้กับชนะเลือกเอา
นาทีเดียวไก่แก้วเดินจิกเดินตีเดินจิกเดินตีปราบเซียนก็ประคองตัวตอนนี้ เพราะว่าปราบเซียนเดินเตะมาสองยกแล้วไก่ไก่ขอจิกตียกนี้ยกเดียวไก่ไม่หมดโอ้
ทำไม่ทำ หนึ่งหมื่นบาท
ยโอ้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 ยมามาเลย
ทำไม่ทำ
มา มา
ยังเหลือเวลาทำไม่ทำ
มา
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงยังขึ้นมาพี่เลี้ยง
มา
ยังขึ้นมา
มา
เป็นหน้าที่ของนักมวยครับ
เออให้มันรู้กันไปนะไก่จิก
ทำได้ทำครับ
ไก่จิกแล้วไก่จิกยกสาม
เวลาจะหมดไปเรื่อยๆนะครับเวลาไม่รอนะ
ไก่ขอจิกยกสาม
ทำได้ทำ
ปราบเซียนว่าไงปราบเซียนไปรอจังหวะสองไปตั้งรับตั้งรับเยอะไปไหมนี่แหละครับมาโอ้ยกระโดดเข้าไปไก่จิกไม่ได้ตีก็ไม่ได้ ว่ายังไง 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 เอ้ยว่ายังไง นี่แหละครับไก่หยุดซะแล้วไก่หยุดซะแล้วหมดยกสุดท้ายความน่ารักนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่น้ำใจนักกีฬามีให้มาเสมอครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
นะเดี๋ยวดูว่า
กรรมการรวบรวมคะแนน
กรรมการ จะ ชูทางไหนครับแดงปราบเซียนน้ำเงินไก่แก้วแล้วก็หันไปที่ ปราบเซี
แดงเป็นฝ่ายชนะครับ
ย นนี่แหละครับนะพี่เลี้ยงนี่สะใจเลย
แดงครับแดงเป็นฝ่ายชนะ
พี่เลี้ยงสะใจเลย นะครับพี่เลี้ยงสะใจเลย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ชกกันอีกครับมวยคู่นี้
โอ้โห คู่นี้
<laughs> มันพอๆกันผู้ใดผู้ใดออกอาวุธ
นะครับ นี่นะครับ
ชนะเลย
นะกรรมการชูไม่พอพี่เลี้ยงชูให้ด้วย
จะออกอาวุธต้องเข้าเป้าด้วย นะครับ
นี่แหละครับไก่แก้วแก
อ่าได้ชกกันอีกเดี๋ยวค่อยประกบอีกนะ
นะเดินแล้วแกหยุดครับนะออกอาวุธไม่ถนัดถนีก็เลย
คนที่มาวางเงินนะครับคนที่มาวางเงินเป็นคนมารับเงินนะครับ
พ่ายแต้มเจ้าปราบเซียนไป นะครับ
อ่า
นะปราบเซียนก็ปราบไก่ไปได้อีกหนึ่งครั้งครับนะครั้งนี้อ่าโอเค
เพราะว่าจะให้คนอื่นมาเอานี่ผมไม่จ่ายนะเพราะว่ามันมีปัญหา
นะขอบคุณพี่พี่
คนที่วางเงินเนี่ย
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับที่แวะเข้ามาอยู่ในช่องคู่หูเรียนะครับมาอยู่ในบรรยากาศของ
นะเป็นคนมารับเงิน ส่งนักมวยครับคู่ต่อไปนะครับส่งนักมวยเสือกุ้ง
การแข่งขันชกมวยครับ ศึกผู้กล้า
สองดอกจิก
การกุศลครับ
เจ้าชายราตรีต่อเสนาเมือง
นะองค์การบริหารส่วนตำบล
นะครับให้เสือกุ้งส่งมาที่หนึ่งหมื่นครับ
ดงลาน อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปครับผม